สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็คงอาจจะต้องขอแสดงความดีใจกับเหล่าแฟนคลับทั้งหลายนะคะ ที่มีความโชคดี บางท่านก็ถูกสามตัวสองตัวนะคะ บางคนก็ถูกถูกบนถูกล่างก็ต้องดีใจด้วยนะคะ ประมาณนี้ล่าสุดเมื่อเช้าค่ะ ก็มีคนโทรมาเนาะบอกว่าถูกสามตัวนะคะ เมื่อไหร่อาจารย์จะออกคลิปนะคะ กติกาของอาจารย์คือไม่ต้องตามนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จัดการเองเนาะอาจารย์ก็อุตส่าห์ลงดีใจ คิดว่าแกจะให้ค่าขนมอาจารย์กินให้กาแฟกินเนาะแม่เสียดาย เสียอะอะไรนะดีใจเก้อ <laughs> นะคะโอเคค่ะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ สอนด้วยวิชาโหราศาสตร์ก็จะมีโหราศาสตร์ไทยนะคะเจ็ดตัวเก้าฐานยิปซีนะคะไพ่ไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ ยิปซีถอดรหัสนะคะไพ่อักษรรูนโงเห้งลายมือนะคะรวมไปจนถึงวิชาที่นะสร้างสร้างเงินสร้างทองให้กับเราก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองนะคะก็ล่าสุดก็เพิ่งจะมีคนเรียนไปนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยเขาบอกว่าดูคลิปอาจารย์อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มาศึกษาต่อแกพูดคำหนึ่งที่ทำให้อาจารย์รู้สึก ดีใจจังเลยนะวิชาเรามีคนไทยมีคนมีคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนเอาไปใช้สร้างรายได้กับตัวเองนะคะไม่ใช่ตัวเองอย่างเดียวนะคะกับคนในครอบครัวรวยบึ้มบึ้มบึ้มเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ารวยอย่างไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ วิชานี้พูดเลยค่ะว่ากล้าประกันเลยค่ะว่า ทุกวันนี้ที่อาจารย์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้เลยโดยตรงนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะท่านใดที่อยากจะรวยตามกันมาก็รีบมาศึกษามาเรียนนะคะ แต่ค่าเรียนค่อนข้างจะสูงนิดนึงเนาะมันก็ เนาะค่า ค่า ความ อุตสาหะ <laughs> นะคะความเหน็ดเหนื่อยความอุตสาหะค่าวิชาที่อาจารย์กว่าจะศึกษาวิชาอันนี้ขึ้นมาได้อย่างเป๊ะอืมเนาะเดี๋ยวเป๊ะไงเดี๋ยวไปดูนะคะว่าอาจารย์จะอธิบายเรื่องของความเป๊ะให้ฟังนะคะและข้อที่สองก็คืออ่าสำหรับคนที่เบี้ยน้อยนะคะเบี้ยน้อยหอยน้อยก็อ่าแนะนำให้มาเรียนสูตรหนึ่งยังไงก็รวยค่ะอาจารย์กล้าพูดเลยว่ายังไงก็รวยเล่นแบบคนไม่รู้เรื่องก็ยังรวยเลยนะคะเล่นยังไงก็ต้องเข้ามาเรียนค่ะนะจ๊ะโอเคเนอะอ่า ใครอยากเรียนก็ตามกันเข้ามานะคะอ่าอาจารย์มาดูผลงานกันก่อนละกัน อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่า เลขดับร่างค่ะเลขดับร่าง เลขดับล่างนะคะ เลขดับล่างงวดที่แล้วออกสี่หกนะคะตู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  ตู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 นั่นก็บอกแล้วค่ะว่าดับของเราเอาอยู่นะคะเอาอยู่จริงๆค่ะไม่ได้เอาอยู่เล่นๆนะคะประมาณนี้เลยเนาะก็น่าสนใจน่าติดตามกันไปนะคะประมาณนี้นะอ่ะโอเคค่ะมาดูรอบของงวดเอ้ย ผิดละ <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ <laughs> เนาะยังยังไม่ใช่รอบของมันนะคะเรามาดูส่วนของทักษะพารวยค่ะ ส่วนของทักษะพารวยนะคะงวดนี้ อ่ะโอเคเนาะ อ่าต้องบอกก่อนนะคะในสูตรที่อาจารย์คำนวณเนี่ยมีหนึ่ง สองด้วยนะคะแต่อย่ามาบอกโอ้โหถูกแล้วมาพูดไม่ใช่ค่ะนะคะเรื่องจริงแต่ด้วยใจที่ไม่รัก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 ก็ไม่รัก <laughs> ไม่รักอะไรคะหนึ่งสองค่ะไม่รักหนึ่งสองมากๆเพราะว่าจากสถิติ อ่าทุกคนลองถอยกลับไปดูนะคะว่าเราจะเห็นว่าสถิติของมันไม่เคยออกน้อยมากและอาจารย์ก็เสียหายกับคำว่าไอ้หนึ่งสองเนี่ยตลอดตลอดตลอด <laughs> ก็งวดสามสองหนึ่งนาทีหนึ่งนะคะก็เป็นเลขก็เรียกเรียกเลขเสียงพระอะค่ะแล้วมารอบนี้อีกก็คือแปดหนึ่งสองก็ไม่ใส่เพราะว่าไม่ชอบ <laughs> นะคะเอ๊ะ เนาะก็ขออภัยด้วยละกันนะคะแต่ อาจารย์ก็ไปโชคดีกับเลขสี่หกค่ะนะคะก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่กี่หมื่นเนาะแต่ก็โอเคนะอืมนะคะ ประมาณนี้แต่ว่าถ้ามันออกหนึ่งสองแปดอาจารย์รวยนะเออพูดเลยว่ารวยเพราะว่าตัวอาจารย์เองอาจารย์เป็นคนชอบสองอยู่แล้วนะคะนะประมาณนั้น แล้วก็มาบวกกับ อ่าธกสอันนี้พอดีว่า สีเขียวหายขออนุญาตเป็นสีชมพูชั่วคราวก่อนเนาะถ้าทำคงไม่ทัน <laughs> นะคะก็เอาเป็นว่าอันนี้สีเขียวธกสละกันนะคะข้างบนออกศูนย์เจ็ดเจ็ดค่ะนะคะข้างล่างออกหนึ่งห้านะคะห้าหนึ่งนั่นเองนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยส่วนเรื่องของฮานอยอาจารย์แนะนำไปแล้วเนอะเพราะว่าบางท่านสอบถามมาอาจารย์ก็แนะนำไปแล้วแต่ว่าในในวันนี้อาจารย์อาจจะไม่ได้แนะนำก็ท่านใดที่แบบ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรอะค่ะก็แนะนำว่าเออจะเล่นตัวไหนยังไงก็มาดูทักษะพารวยเป็นแนวทางในการเลือกเล่นนะคะบางท่านบอกว่าเล่นไม่ถูกเนาะประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้ นางเอกของช่อง นะคะนางเอกของช่อง อุ้ยอุ้ย นะนางเอกของช่องค่ะนะ อาอาจารย์พูดว่าหนึ่งอะไร หนึ่งอะไรหนึ่งสองแต่อาจารย์ต้องขอโทษจริงๆก็บอกแล้วว่าความไม่ชอบนะคะความไม่ชอบและด้วยสถิติของมันหนึ่งสองออกยากมากนะคะแต่ เออเนาะปีนี้ซัดสักสองรอบ <laughs> ต้องใส่ต้องพิจารณาตัวเองนะคะเลขอะไรหนึ่งสองสามตัวละแปดหนึ่งสองโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอนี่แหละค่ะคือเหตุของคนที่รวยกับอาจารย์นะคะและยิ่งใครที่มีสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็ไปดูล็อกแปดเลยเดี๋ยวแต่ว่าตรงจุดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะข้างล่างค่ะสี่หก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะอาจารย์ขอแค่ตัวเดียวเพราะว่า มันมีโอกาสของการกลับหัวด้วยในสูตรของอาจารย์ที่คำนวณนะก็คือสี่หกนั่นเองค่ะนะคะจับวินเอาเนาะประมาณนี้แต่ว่าสามตัวได้แน่นอนค่ะแปดหนึ่งสองนะคะทำไมถึงได้ล่ะอ่า ก็มีสมาชิกที่อันชาญฉลาดแล้วก็ ส่วนของ วี พี ด้วยนะคะที่อาจารย์บอกเน้นแปดเขาก็ไปดูล็อกแปดเลยนะคะงวดที่แล้วอาจารย์บอกดูล็อกอะไรล็อกเจ็ดนะคะก็ไป ออกเจ็ด นี่สี่เจ็ดแปดนี่แต่อาจารย์ให้เจ็ดแปดสี่นะคะประมาณนั้น เดี๋ยวก็ งวดนี้อาจารย์บอกให้ไปดูล็อกแปด ไปที่ล็อกแปดรากลงมาค่ะแปดสองหนึ่งเลขที่ออกแปดหนึ่งสองนี่แหละค่ะก็จะมีคนถูกหลายคนมากนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยแต่คนที่พลาดอาจารย์ก็ต้องขอน้อมอภัยด้วยนะคะเพราะว่าด้วยใจอาจารย์เองเนี่ยไม่ชอบหนึ่งสองและก็ดันทะลึ่งนะคะดันทะลึ่งไปอยู่ในเลขดับของอาจารย์ด้วยเนาะ <laughs> ขออภัย <laughs> ขออภัยเลยนะคะอาจารย์ก็ไม่ถูกหรอกค่ะหนึ่งสองเพราะความไม่ชอบนะคะไม่ชอบแบบไหนล่ะไม่ชอบไม่ชอบนะไม่ชอบแบบไม่ชอบไม่ชอบ <laughs> นะคะประมาณนี้ นะคะความไม่ชอบนั่นเองนะคะเป็นที่มาของความเสียหายค่ะนะคะก็ต้องขออภัยด้วยบางท่านก็ไม่สนใจเพราะแต่อาจารย์เคยพูดอยู่นะคะว่าถ้าคุณชอบหนึ่งสองคุณก็จัดไปเบาๆ <laughs> เคยพูดแล้วนะคะถ้าคุณชอบหนึ่งสองคุณก็จัดไปเบาๆนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ใส่เหล้า โอเค นะคะประมาณนี้ อาจารย์ทำอะไร กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อ่า มาอีกตัวละเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค เนาะ ด้วยความที่ใจของอาจารย์เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบหนึ่งสองอาจารย์ก็เลย ประหารชีวิต เยี่ยงนั้นเลยเหรออาจารย์อืมไม่ชอบอ่ะก็มันไม่ชอบอ่ะอืมใจทำยังไงล่ะคะก็มันไม่ชอบเนาะแต่อาจารย์เคยพูดว่าถ้าคุณคุณชอบหนึ่งสองหรือชอบเจ็ดแปดคุณก็เล่นเบาๆเพราะอาจารย์เตือนแล้วว่าเป็นเลขดับบนนะคะประมาณนั้นเนาะแต่ก็ต้องขออภัยความผิดอาจารย์เองไม่ใช่ของคุณหรอกเนาะยอมรับผิด <laughs> นะคะก็งวดนี้ก็เลยโดนไปหนึ่งสองเอาไม่อยู่ <laughs> นะคะเดี๋ยวตีเลยอาจารย์เนี่ยทำให้เสียทรัพย์เนาะได้ทรัพย์ไม่เห็นบอกเลย <laughs> เสียทรัพย์บอกจังนะคะประมาณนั้นเนาะ <laughs> อ่ะเรามาดูเลขนี้ค่ะ ตามตามเดิมไม่ชอบหนึ่งสองค่ะอืมไม่ชอบก็แปลว่าไม่ชอบอืมนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าท่านชอบก็เล่นไปค่ะเล่นเบาๆนะคะประมาณนี้เนาะโอเค อาจารย์ก็บอกว่าเลขดับบนงวดนี้นะคะงวดของวันที่หนึ่งตุลาแต่ต้องเอาจริงๆก่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเลขของอาจารย์เนี่ยดับออกค่อนข้างดับเนี่ยค่อนข้างจะหลุดยาก ได้ยินเสียงไหมหลุดยาก ลูกสาวบอกว่าหลุดยากแสดงว่ายากมาก ถ้าหลุดง่ายหลุดยาก นะคะลูกสาวบอกว่าหลุดยากนะคะประมาณนี้เลยเนาะดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันหลุดยากนะคะอ่าก็เล่นถ้าท่านชอบก็เล่นเบาๆนะคะตามกติกาเนาะนะคะงวดนี้ดับบนอาจารย์ให้ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง สาม แปด สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า แปด แล้วก็ สี่ หนึ่ง ค่ะนะจ๊ะอ่าแคปหน้าจอเลย เห็นไหม มันสะท้อนแสง อ่ะหนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture จบ <laughs> นะคะประมาณนี้ขออนุญาต วาง นะคะก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากได้สูตรหนึ่งของอาจารย์เนาะคุณอยากแต่สูตรสองกับสูตรหนึ่งนะมันมีความแตกต่างกันนะคะรีวายใหม่ <laughs> ชอบ <laughs> รีวายใหม่นะคะสูตรหนึ่งของอาจารย์นะคะจะเป็นแนวตั้งมีคนหลายคนโทรเข้ามาหลายเยอะเลยเยอะไลน์ก็มีโทรก็มีต้องบอกอย่างนี้ทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะสูตรหนึ่งเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะใครฟังแล้วฟังอีกรู้สึกรำคาญก็มองหน้าอาจารย์ไปแล้วกันคนสวยมองไป <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เนาะนะคะประมาณนี้ก็ต้องอธิบายอะค่ะเพราะคนใหม่เข้ามาเราก็ต้องเห็นใจเขาเนาะเรามาใหม่ๆเราก็ยังไม่เข้าใจเลยเราเป็นคนเก่าเราก็ต้องยอมเขานิดนึงนะคะ แนวสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันยังไงคะอาจารย์นั่นมีคนถามมาล่าสุดเลยนะคะก็ต้องบอกว่าสูตรหนึ่งอะตอบพร้อมกันค่ะเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่นะคะแต่ถ้า สูตรสองไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่นะคะประมาณนั้นแต่คุณต้องทำใจนิดนึงว่าสูตรสองเนี่ย ตัวเลขมันเยอะมีสมาชิกถามว่าแล้วควรเลือก <laughs> แล้วควรเลือกเล่นสูตรหนึ่งหรือสูตรสองนะคะถ้าเป็นใจอาจารย์อาจารย์แนะนำให้เล่นสูตรหนึ่งค่ะเหตุผลนะเพราะว่าสูตรหนึ่งเนี่ยเออ มันเข้าได้ดีกว่านะคะข้อสองตัวเลขมันน้อยกว่านะคะข้อสามไปดูที่อาจารย์บอกว่าดูล็อกไหนล็อกไหนก็ดูและในหนึ่งล็อกไม่เยอะเลยนะคะมีอยู่สิบถึงสิบห้าตัวเอ็กสิบห้าตัวเนี่ยก็มีแถวเดียวคือแถวเจ็ดนั่นเองนะคะซึ่งมันง่ายต่อการเลือกและพิจารณาในการหาเลขนะคะประมาณนั้นเนาะท่านใดอยากรวยก็ตามกันเข้ามานะคะต้องพูดอย่างนี้จริงเหรออาจารย์จริงนะคะประมาณแต่อาจารย์ก็ ไม่สามารถพูดเลยค่ะมิสามารถไม่สามารถไม่ทำไม่ได้นะคะพูดชัดเลยนะคะทำไม่ได้ว่ามีคนถามมาค่ะอาจารย์บอกเลยสิ ล็อกแปดเนี่ยตัวที่เท่าไหร่ นั่น คำถามง่ายๆงวดนี้สามตัวบนออกอะไร นะคะก็ต้องบอกว่าไม่ทราบค่ะนะคะไม่ทราบจริงๆเนาะคุณก็ต้องไปเลือกเล่นพิจารณาเอาซึ่งในหนึ่งล็อกมันไม่ได้เยอะเลยเนาะแต่มันมีขั้นตอนหรือวิธีการในการเลือกเล่นนะคะแบบไหนล่ะเข้ามาเรียนค่ะนะคะบอกหมด มิมิจฉามิจฉาทิฐิก็เยอะเนาะบอกหมดก็ตายไปดีสิคะคุณคุณท่านขานะคะความรู้ที่สะสมมามันก็ละลายน้ำสิคะตามน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะเนาะเข้ามาเรียนค่ะเข้ามาเรียนแล้วคุณจะรู้ว่าหลักการวิเคราะห์จะวิเคราะห์อย่างไร โอ้โหจารย์อืมนะ มันไม่ได้ลงทุนเยอะหรอกค่าเรียนแค่ สองพัน เองนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะบอกเยอะก็ไม่ได้นะคนส่องก็เยอะนะคะต้องเข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะนะคะถามส่วนตัวก็ได้อาจารย์แล้วคุณเป็นใครล่ะ มิมิฉาโทรมาหาไม่ได้เหรอคะเนาะประมาณนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องเสียค่าครูกันนิดนึงค่ะนะคะค่าวิชาค่าความรู้ค่าประสบการณ์ที่อาจารย์สะสมมาถึงสิบหกปีค่ะสิบหกปีแห่งความรัง ลูกคอไม่มีต้องใช้อาศัย นะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ แจ้งข่าวบุญนิดนึงนะคะวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะคะอาจารย์จะไปถวายปัจจัยร่วมกฐินที่วัดระฆังนะคะในเรื่องของการทำเจดีย์มหาเจดีย์ระฆังนะคะเพราะเป็นวัดระฆังก็ต้องมีระฆังเนาะก็ มันเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงด้วยนะคะเพราะระฆังคือชื่อเสียงเนาะอาจารย์ก็อยากมีชื่อเสียงบ้าง <laughs> ก็เลยจะต้องทำนะคะประมาณนั้นอยากทำนะคะไม่ใช่เพียงแต่อาจารย์นะคะทุกท่านที่ร่วมบุญมาก็จะมีโอกาสด้วยนะคะก็อนุโมทนาบุญเอาก็แล้วกันนะคะแล้วว่า ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นเนาะก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอ้อเขาถามว่าแล้วจะเป็นสมาชิกทำอย่างไรนะคะบูชาหินหนึ่งเส้นค่ะคุณก็จะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีทำไมต้องเป็นใหม่เศรษฐี ก็มันมีตัวเลขขึ้นค่ะบางท่านเอาไปเสี่ยงโชคในส่วนของฮานอยฮาฮานอยลาวอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะอ๋ออาจารย์ลืมบอกค่ะว่าสูตรของการเรียนดาวนำโชคเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้กับ ฮานอยลาวอะไรก็ได้หมดเลยนะคะสูตรหวยยกหวยหวยยิบหวยหวยยับนะว่าไปเนาะนะคะหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้สูตรหนึ่งฟรีๆหนึ่งสูตรค่ะนะคะแล้วก็ไปดูว่าอาจารย์งวดนี้เด่น เด่นเน้นเลขอะไรอ้อนลิ้นพันกันนะคะประมาณนั้นเนาะก็แค่ง่ายๆสามเส้นก็อาจจะเป็นพี่หยกเปลี่ยนสีเออไม่ใช่หยกน้ำผึ้งหินถูกหวยนะคะปีเสียเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะและอื่นๆอีกมากมายนะคะเพียงแค่พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะอาจารย์ก็จะส่งรูปไปให้เนาะแล้วก็เลือกพิจารณาสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะสูตรสองก็ระวังในช่วงของหวยสัญจรวันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปจนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยก็ต้องต้องระวังเนาะมีโอกาสนะคะแต่ถ้าถ้าถามว่า อยากเล่นน้อยๆถูกเยอะๆอ่าลงทุนน้อยแต่กำไรเยอะก็ต้องเป็นสูตรหนึ่งนะคะแต่เอาชัวร์เอาแน่นอนไม่ขาดทุนต้องเป็นสูตรสองค่ะนะจ๊ะสำหรับปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์คลอดแล้วนะคะแว่แว่ ร้อนๆเลยค่ะนะคะ สำหรับปีหกเจ็ดนะคะออกแล้วนะคะในมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถทักอาจารย์ต่ายได้เลยเนาะนะคะใครเป็น member เดิมก็จะทราบค่ะว่าผลงานปฏิทินของอาจารย์ต่ายเป่งขนาดไหนไอ้ยะนะคะประมาณนี้เนาะก็สามารถทักเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เบอร์โทรและไอเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันนะคะอาจารย์ก็พยายามเค้นเลขที่เป็นสายมูนะ <laughs> นะคะแล้วก็เป็นเลขที่จำง่าย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด นั่นเองนะคะหรือท่านใดที่มีเบอร์เก่าก็สามารถติดต่อได้เหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะฮัลโหลอาจารย์นะคะเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันมีเรื่องของ call center เอ่อเรื่องของ มิจฉาชีพนะคะที่เข้ามาจำนวนมากมายนะคะอยากเตือนสมาชิกของเราทุกท่านว่าให้ระวังนะคะมันมีระบบของมันแวร์บางท่านยังไม่ทราบนะคะมันแวร์มันจะสามารถคุณแค่ฮัลโหล คุยกับเขาแค่เพียงสามนาทีเท่านั้นเองนะคะเขาดูดข้อมูลคุณไปหมดเลยดีที่สุดนะคะ ปิด Wi-Fi ปิดเน็ตไปก่อนและฮัลโหลค่ะนะเขาจะดูดอะไรคุณไม่ได้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ ช่วงนี้อาจจะติดต่ออาจารย์ยากนิดนึงนะคะอาจารย์อาจจะตอบช้าไม่ได้ติดต่อยากหรอกติดต่อช้าเพราะอาจารย์จะคอยปิดเน็ตนะคะเปิดเปิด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 เปิดเปิดเวลาใครโทรมาอาจารย์ก็จะปิดเน็ตเขาทำอะไรเราไม่ได้ละหรือดีที่สุดก็คือให้ทำเป็นบัญชีแบบเดิมค่ะก็คือเบิกด้วย เอ ที เอ็ม หรือหรือหรือ Book Bank นะคะอย่าทำ Banking นะคะแต่จำเป็นต้องใช้ก็ให้มีจำนวนเงินที่น้อยที่สุดและเงินก้อนใหญ่ไปอยู่ใน Book Bank ที่ต้องใช้การเบิกเองจะปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับคนที่มีเงินจำนวนมหาศาลหลักหมื่นหลักแสนหลักร้อยเอ่อหลักหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านอะไรเงี้ยให้ระวังตัวเองเยอะๆเยอะๆนะคะประมาณนั้นเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านเลยค่ะโดนกันเยอะเยอะมากนะคะแล้วก็เล่าให้ฟัง อ่าจำนวนอาจจะไม่ได้เยอะ นะคะก็แต่เวลามันไปเนี่ยมันเสียดายเนาะหลักหมื่นหลักแสนกว่าจะหาได้อะใช่ไหมดังนั้นให้ระวังกันมากๆนะคะเตือนด้วยความรักและห่วงใย <laughs> โอเคค่ะก็ติดต่ออาจารย์ต่ายเนาะอยากจะเข้า วี พี อยากจะทำอะไรก็กิ้งกังกันเข้ามาทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบนะคะประมาณนั้นช้านิดนึงอย่าโกรธกันนะคะแต่ถ้าจะเอาเร่งด่วนรีบด่วนฮัลโหลเลยค่ะนะจ๊ะวันนี้อาจารย์คงอาจจะต้องสวีดัสสวัสดีสำหรับแฟนคลับอาจารย์ทุกคนขอให้ทุกคนรวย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 ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามและกดระฆังสองทีกิ้งให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ